พาคุณผู้ชมไปอุตรดิตถ์ไปดูฌาปนกิจซากของหมาแมวหรือว่าสุนัขกับแมวก็ร้อยตัวนะครับแล้วก็ทำเหมือนกับคนที่เสียชีวิตนี่แหละครับวันนี้ที่วัดหมอนไม้อำเภอเมืองอุตรดิตถ์อาสาสมัครกู้ภัยวัดหมอนไม้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นทางขวามือนำซากสุนัขนำซากแมวที่ส่วนใหญ่ก็ถูกรถชนไม่มีเจ้าของเอามาพร้อมกับกระสอบถ่านมาประกอบพิธีฌาปนกิจนะครับก็ทั้งที่เมนมีทั้งสุนัขมีทั้งแมวนะครับ
ครับ ครับคือเขาบอกเขาสร้างเอาไว้นี่นะฮะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีคนที่รักแมวนะครับหรือว่าเป็นคนที่รักสุนัขเนี่ยนำเอาสัตว์เลี้ยงตัวเองเนี่ยมาฌาปนกิจฮะเพราะว่า บางครั้งบางทีเนี่ยเอาไปฝังอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอหรือ บรรดาสุนัขจรจัดหรือว่าแมวจรจัดต่างๆถ้าสมมุติว่ามันเกิดตายขึ้นมา อยู่ข้างถนนบางทีมันก็ปล่อยให้มันเน่าไปตามกาลเวลาเนี่ยฮะมันก็อาจจะดูเป็นภาพไม่งาม
ครับ
ทางวัดก็เลยบอกเอางี้ละกันทำเป็นเมรุสำหรับเผาทั้งสุนัขที่มีเจ้าของทั้งสุนัขที่ไม่มีเจ้าของนะครับความกว้างของเมรุเนี่ยประมาณสักหนึ่งเมตรครึ่งสูงสองเมตรครึ่งครับขนาดจะเล็กกว่าตัวของเมรุที่ใช้เผาศพของคนนะครับ โดยตั้งอยู่ห่างจากจุดเมรุที่เผาศพคนไปประมาณยี่สิบเมตรครับโดยการฌาปนกิจเขาบอกว่าทำพิธีคล้ายๆกับคนเลยนะฮะมีพระมาสวดบังสุกุลให้นะฮะมีพระสี่รูปนะครับแล้วก็มีการสวดส่งวิญญาณไปสู่สัมปรายภพภูมิตามบุญตามกรรมที่สุนัขสร้างมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
อ่า อ่า
สุนัขกับแมวเนี่ยจะสร้างบุญสร้างกรรมยังไงนะฮะเขาบอกว่าแต่ละวันเนี่ยนะฮะจะมีคนที่รักแมวรักสุนัขเอาสุนัขกับแมวของตัวเองที่ตายขึ้นมาเนี่ยมาฌาปนกิจหรือบางครั้งก็มีมูลนิธิฮะที่เขาไปพบหมาแมวที่ตายอยู่ตามข้างถนนนะฮะแบบไม่มีญาติก็มาฝากเผาที่วัดเหมือนกันเขาบอกว่าเดือนหนึ่งจะมีคนนำมาเผาประมาณสักหนึ่งร้อยตัว
ครับ อืมครับประชาชนทราบก็มาร่วมกันเผาแบบนี้วัดก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับบางส่วนที่ยังรักหมาแมวของตัวเองก็เก็บกระดูกไว้ไปลอยอังคารแถวแม่น้ำน่านด้วยครับ
ครับ